ใกล้วันครูแล้วนะคะเราก็มี2ศิลปินค่ะเป็นตัวแทนไปมอบดอกไม้ให้กับนายกด้วยเนื่องในวันครูค่ะ
ครับ ครับ
กิจกรรมดีๆของเช้าวันนี้ที่2ศิลปินเสียงดีจากค่าย True Fantasia พัชชาอเนกอายุวัฒน์และนัททิวไผ่งามได้เป็นตัวแทนจาก True เพื่อมอบดอกกล้วยไม้และซีดีเพลงรางวัลของครูแด่นายกรัฐมนตรีพร้อมประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆจากครุสภาเนื่องในโอกาสวันครูระหว่างวันที่ 14-16 มกราคม 2558 ซึ่งงานวันครูปีนี้ทางครุสภาได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 59 เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติวิชาชีพและผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาในคอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่าครูดีสีแผ่นดินค่ะ
มาประชาสัมพันธ์
ครับผม
เนื่องในวันครูค่ะก็พวกเราเป็นตัวแทนศิลปินจาก
ครับผม
True Fantasia นะคะที่มาเป็น เหมือนกับตัวแทนที่จะบอกต่อค่ะว่า
ครับ
True Corporation นะคะมีวิธีที่จะ สำนึกในบุญคุณครูอย่างไรบ้าง
ครับผม ครับผม อย่างของ True แล้วนะครับผมก็จะมี Together Together on Campus นะครับผมเป็นกิจกรรมที่เหมือนว่าเราคารวะคุณครูเนาะผ่านทางวิธีการออนไลน์นะครับผมก็จะมีเราก็แค่เข้าไปเซ็นชื่อนะครับผมก็แสดงความคารวะต่อคุณครูอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ ใช่ ค่ะ ครุสภาเองก็จัดทั้งสัมมนานิทรรศการนะคะแล้วก็จะมีพิธีคารวะครูด้วยในวันที่ 16 นี้นะคะเป็นวันครูเลยแต่ว่านิทรรศการเนี่ยสามารถที่จะมาดูที่ครุสภาได้ตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไปเลยค่ะโดยเฉพาะวันที่ 16 นะคะที่เป็นวันครูเนี่ยก็จะมีพิธีคารวะครูนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นการรวมใจและทำให้เราได้ระลึกถึง คุณของคุณครูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วันนี้นะครับผมกับพี่พัฒมานี่ก็พี่พัฒก็วันนี้ได้มีโอกาสติดดอก
ค่ะ ติดดอกไม้เป็นดอกกล้วยไม้ซึ่ง
ไม้ดอกกล้วยไม้
ถามมาแล้วว่ามีความหมายบอกว่าดอกกล้วยไม้เนี่ยถึงแม้ว่านานๆจะออกดอกทีนึงแต่อยู่ทุกหย่อมหญ้าและอยู่อย่างแข็งแรงคงทนค่ะ
ใช่ครับผมนั่นก็เลยทำให้ดอกกล้วยไม้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของวันครูนะครับแล้วก็สำหรับตัวนั้นเองเนี่ยวันนี้ก็มีโอกาสได้ให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมเซ็นชื่อคารวะต่อคุณครูตามกิจกรรมที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้วด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้เห็นท่านนายกอย่างนี้คงเสียวๆกลัวจิ้มโดนหน้าอกนั่นไงเข็มมันแหลม
เกรง ค่ะ